ไพ่ยมทูตบทที่สี่สิบเอ็ดมารดาที่วิกลจริตแต่แต่ปักตนกจนตะลึงดานถูกธงเทียนซิ่งกุลตวาดใส่จึงได้สติเสถลาถอยไปหลายก้าวแล้วเมื่อมองดูธงเทียนซิ่งกุลจนซึมเศร้ามิอาจส่งเสียงมาได้อีกธงเทียนซิ่งกุลจับตามองสีหน้าแตกตื่นตะลึงของแต้เสปักแล้วตวาดถาม เจ้ายังตะลึงไปใหญ่แต่เสปักคุ้นคิดด้วยความแตกตื่นแต่นึกไม่ออกทีตีหวยไปอันลึกลับหายไปได้อย่างไรการหายของมันนับเป็นเรื่องพิสดารจนไม่อาจคำนวณจริงๆครูใหญ่ให้ดังกลืนน้ำลายแล้วกล่าว ผู้โสนี่นับเป็นเรื่องพิสดารจนไม่อาจยังคำนวณจริงๆข้าพเจ้าวางทีตีหวยไปทั้งสี่ใบอยู่ในกล่องเหล็กนี้แน่ชัด แต่ตอนนี้เด้า มันเป็นเพียงกล่องเปล่าเท่านั้นใช่แล้วแต่ทว่าข้าพเจ้าสาบานไม่ใช่ล้อเล่นกับผู้อาวุโสเด็ดขาด เมื่อหลายวันก่อนข้าพเจ้ายังได้เห็นของนี้ ธงเทียนซิ่งกุลสังเกตสีหน้าแต้เสปักทราบว่าที่กล่าวมาไม่ใช่วาจาหมดเท็จ และแต้เสปักไม่มีความจำเป็นต้องหลอกลวงท่านเลยดังนั้นคุ้นคิดแล้วถาม เป็นเรื่องราวเยี่ยงไรแน่ ทีตีหวยไปนี้อยู่ในตัวข้าพเจ้ามาหลายปีแต่ข้าพเจ้าไม่เคยทราบเลยว่าของที่อยู่ในกล่องเหล็กนี้ก็คือทีตีหวยไปจากนั้นเล่าเรื่องราวที่ตนประสบมาตั้งแต่ต้นจนปลายโดยละเอียดธงเทียนซิ่งกุลฟังจบความขมวดคิ้วคุ้นคิดชั่วครู่จึงกล่าว ตอนเมื่อท่านล้วงกล่องเหล็กออกจากหมอนเคยเปิดฝาดูว่าทีตีหวยไปอยู่ในกล่องหรือไม่ ข้าพเจ้าไม่ได้เปิด อย่างนั้นพิรุธเกิดขึ้นในตอนนั้นเองเจ้าสำนักอึ้งสัวจะมีอกุศลจิตคิดฮุบไว้เองหรือไม่ ประการนี้ข้าพเจ้าประกันไม่เป็นแน่ อย่างนั้นเรื่องราวมีทางเป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวคือก่อนเจ้าสำนักอึ้งสัวจะประสบภัยมีคนเห็นนางซ่อนกล่องเหล็กนี้ไว้ที่หมอนยามเมื่อนางประสบภัยตายไปและตัวประหลาดหลังค่อมเมื่อหาของไม่พบจากไปแล้วมันยังเข้าไปขโมยทีตีหวยไปทั้งสี่ใบ แต่ทิ้งกล่องไว้ในที่เดิม เยี่ยงนี้อาจเป็นไปได้แต่ผู้นั้นเป็นใคร นี่ก็ต้องให้ท่านสืบเสาะแล้วทีตีหวยไปเกี่ยวข้องกับความสุขสงบของแผ่นดินใหญ่หลวงยิ่งท่านอย่างไรก็ต้องหามันให้พบ ผู้โสท่านโปรดบอกข้าพเจ้าในทีตีหวยไปเป็นเรื่องราวที่น่าแตกตื่นประการใด ประการนี้เราก็มีไข้ชัดเจน ในข้อคิดสันนิษฐานของท่านเล่า อาจบางทีเกี่ยวพันถึงคดีสังหารอันอำมหิตของเมื่อสามสิบปีก่อนแต่ใส่ปากสิวกายเฮือกหนึ่งยังจำคำพูดของแปะไปเซียนองค์ที่เคยบอกที่ตีหวยไปนี้อาจเกี่ยวพันถึงการสังหารอย่างสยองของเมื่อสามสิบปีก่อนก็ได้ สามสิบปีก่อนนั้นในบุริมเคยเกิดการเข่นฆ่าสังหารที่อำมหิตมา เด็กน้อยคุ้นคิดเรื่องอันใดแต่เสปักเหลือบมองธงเทียนซิ่งกุลแวบหนึ่งแล้วกล่าว แปะไปเซียนองค์ก็เคยบอกที่ตีหวยไปอาจเกี่ยวพันถึงคดีฆาตกรรมครั้งใหญ่ของบุริมเมื่อสามสิบปีก่อน ว่าอะไรแปะไปเซียนองค์ยังมีชีวิตอยู่ ใช่แล้ว ท่านยังเป็นปกติสุข และพวกเราก็มักพบกันอีกด้วยเมื่อสามสิบปีก่อนคือคดีฆ่าฟันอันน่าสะพรึงกลัวเยี่ยงไร ธงเทียนซิ่งกุลคุ้นคิดแล้วตอบเรื่องนี้เล่าแล้วยังขู่ขวัญผู้คนให้สั่นสยิวได้เรานึกคิดจะไม่บอกท่านในตอนนี้ หากแพะไปเซนองค์ยังไม่ตายท่านควรหามันมาพบเราจะประเสริฐยิ่ง พวกเราขายดังควรเริ่มคำนวณต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวนั้นอีกคราวาจาธงเทียนซิ่งกุลไม่ทันจบคำพันมีเสียงร่ำไห้ที่กราดเกรี้ยวและคุ้มข้างแว่วมาแต่ใส่ปากพอได้ยินหน้าต้องเปลี่ยนสีเสียงนี้เป็นของห่วงตักหูมารดาตนธงเทียนซิ่งกุลร้องเบานางสตรีที่วิกลจริตวาจาธงเทียนซิ่งกุลไม่ทันขาดคำล่างแต่ใส่ปากพันพุ่งปราดออกไปที่ต้นเสียงดังเหินบินแต่ใส่ปากพุ่งพ่านไปยิ่งนักห่วงตักหูเป็นมารดาตนนางออกจะหน้าเวทนาและเคราะห์ร้ายเกินไปแล้วแต่ใส่ปากที่พุ่งอย่างรวดเร็วพันเห็นมีเงาร่างคนผู้หนึ่งก็พุ่งไปที่ต้นเสียงเช่นกันด้วยความรวดเร็วรุดตาวตกจากฟ้า ทันใดด้านหลังของแต้เสปักมีเสียงดัง แต้เฮียตีท่านจะไปที่ใด แต่ใส่ปักชะลอฝีเท้าเหลียวหน้ามองเห็นผู้ส่งเสียงคือนักศึกษาหน้าเหลืองศิษย์ของตักมอนั่นเองจึงได้ร้องตอบ ข้าพเจ้าไปหามารดาเสียงดังถีบตัวพุ่งเร็วกว่าเดิมจนสุดฝีเท้าพริบตานั้นได้มาที่ต้นเสียงแล้วกวาดตามองหาเห็นห่วงตักหูยังคงมีสารูปเช่นดังเคยพบในคาแรกมิเปลี่ยนแปร ใบหน้าที่ทุเรศอัปรักษ์เสื้อผ้าค่ำกล้าขาดวิ่นแต่ใส่ปากต้องสิวกายด้วยความหนาวเหน็บเฮือกหนึ่งเสียงหัวเราะดังคลุมข้างดังขึ้นอีกคราแล้วร้อง คืนสามีคืนสามีเรามาแต่ใส่ปากพุ่งพ่านจนน้ำตาหลั่งทะลักร้องสุดเสียงเนี่ยตาที่คล้ายปีศาจทั้งสองของนางจับนิ่งบนใบหน้าใต้ใส่ปากแล้วแย้มยิ้มกล่าวในที่สุดสามีเราก็กลับมาแล้วนางส่งเสียงพางถมหาแต้ใส่ปากดังวิญญาณหลายแต่ใส่ปากร้องเนี้ยเสียงดังไม่หลบหลีกกับโถมก็หาห่วงตั้งหูสุดแรงทันใดเสียงตวาดดังก้องขึ้น แต่ใส่ปักหายตายหรือไร พลังฝ่ามือขมหนึ่งกระแทกใส่แต้ใส่ปักจนจำต้องถีบตัวถอยดังพร้อมกันนั้นพลังฝ่ามืออีกขมหนึ่งกระแทกห่วงตักหูจนต้องถลาไปร่วมสิบเก้าแต่ใส่ปากกวาดตามองเห็นที่เบื้องหน้ามีแปะไปเซนองค์มายืนขวางอยู่ต้องงงวูบแล้วจึงได้ยินห่วงตักหูร้อง เจ้าปีศาจร้าย ฆ่าสามีเรายังชิงบุตรเราไป เราเสี่ยงกับเจ้าแล้วเสียงร้องน่าสะพรึงกลัวมือที่แห้งกรังดังกงเล็บปีศาจของนางตะปบก็ใส่แปะไปเซนองค์ดังสายฟ้าแปะไปเซนองค์ตวาดสุดเสียง ฮั่นฮูหยินท่านจำข้าพเจ้าไม่ได้แล้ว เราจำเจ้าได้เจ้าปีศาจร้าย เราไม่ลืมเจ้าทั้งชาตินางโถมใส่แปะไปเซนองค์ด้วยความคลุ้มคลั่งสร้างความเจ็บช้ำแก่แต้ใส่ปักจนน้ำตาหลั่งไหลขณะนั้นแปะไปเซนองค์สะบัดมือขวาพลังอันกราดเกรี้ยวดุดันลักไปดุจพายุร้ายแต่ใส่ปักร้องสุดเสียงผู้โสไม่อาจฆ่านางนางเป็นมารดาข้าพเจ้าแปะไปเซนองค์ใจหายวาบรีบล้างฝ่ามือถีบตัวถอยกลับห่วงตักหูจึงกรีดร้อง เจ้าอย่าหนีคืนบุตรเรามาแปะไปเสนองค์ตวาดเสียงก้อง เราไม่ทำอันตรายนางไม่ได้แล้ว เสียงตวาดดังมือฟาดไปใส่ห่วงตักหูฉาดหนึ่งเสียงโครมดังสนั่นฝ่ามือนี้ของแปะไปเซนองค์ฟาใส่โศกห่วงตักหูถนัดถนีแต่ก็ขายฟาใส่โศกแต้ใส่ปักเช่นกันร่างห่วงตักหูปีกระเด็นไปดังว่าวขัดจากป่านประอักโลหิตเป็นลำยาวแต่นางพันหยุดยืนได้อีกครั้งกรีดร้องเสียงแหลม สามีของเรา มาให้เราจูบนางไม่ทราบว่าบาดเจ็บสาหัส ก็ยังคงโถมใส่แป๊ะไปทรงอีกคราเมื่อเช่นนั้นแป๊ะไปเซนองค์ต้องตระหนกจนใจสถานเพราะไม่อาจลงมือได้อีกแล้วมิเช่นนั้นห่วงตักหูจะต้องตายไปกับมือท่านแน่ท่านจึงกระโดดหลบหลีกอยู่ไปมา พันประกบนิ้วดังปลายทวนที่ก็ใส่จุดหลับห่วงตักหูอย่างว่องไวแต่ทว่าห่วงตักหูถึงกับขายไม่รู้สึกแป๊ะไปเสนองค์ตระหนกอย่างยิ่งห่วงตักหูไม่กลัวถูกจี้จุดหรือนางฝึกวิชาสกัดจุดตัวเองสำเร็จแล้วขณะเวลานั้นนักศึกษาหน้าเหลืองป่าไปที่ข้างกายแต้เสปากพางถาม แต้เฮียตีนางเป็นมารดาท่านใช่แล้ว คิดจะสยบนางไว้ ใช่แล้วให้ข้าพเจ้าลงมือ ให้ ท่านไม่ได้ นอกจากใช้พิษไม่มีวิธีอื่น ว่าอะไรใช้พิษ ใช่ ไม่ท่านคิดจะใช้พิษปิดชีวิตนางนักศึกษาหน้าเหลืองยิ้มเล็กน้อยสาวเท้าไปที่บริเวณการต่อสู้แต่ใส่ปากร้องสุดเสียง ท่านไม่อาจ ไม่อาจใช้พิษปิดชีวิตนางในเสียงร้องจนแหบแห้งแต่ใส่ปากโถมก็ใส่นักศึกษาหน้าเหลืองสุดแรงแต่นักศึกษาหน้าเหลืองรีบร้อง ข้าพเจ้าไม่ใช้พิษปิดชีวิตนางแน่นางเป็นบรดาของท่าน ไม่ทันขาดคำร่างพันพุ่งปราดเข้าไปวนรอบคู่ต่อสู้แล้วถอยกลับมาด้านหลังแต่ใส่ปักอีกราโครมเห็นห่วงตั้งหูพันล้มตึงลงไป สิ้นสติแน่นิ่งทันที แปะไปเซนองงงงันวูบเมื่อมองดูนักศึกษาหน้าเหลืองด้วยความสงสัย เด็กน้อยเจ้าใช้คาถาอาคมใด แต่ใส่ปากโถงเข้าไปร้องสุดเสียงเนี่ยเมื่อฟุบตัวกับร่างมารดาแต่ใส่ปากร่ำให้ด้วยความเจ็บช้ำในที่สุดแปะไปเซนองส่งเสียง เด็กน้อยท่านใช้พิษนักศึกษาหน้าเหลืองยิ้มพางรับคำเสียงราบเรียบสร้างความตระหนกแก่แปะไปเซนองจนโพ่งขึ้นเพราะเหตุใด หากไม่ใช้พิษท่านสามารถสยบนางได้ ท่านไฉนต้องปิดชีวิตนางผู้ใดว่าข้าพเจ้าปิดชีวิตนาง อย่างนั้นท่านพิษมีมากมายหลายชนิดยาสลบก็นับเป็นยาพิษชนิดหนึ่งเราเข้าใจแล้วท่านใช้ยาสลบ ใช่แต่สำหรับผู้ใช้พิษมาว่ากล่าวสมควรเรียกเป็นยาพิษ ท่านเป็นผู้ใดกันแน่ ท่านต้องการทราบ บัดซบเราไม่ต้องการทราบจะถามไปใหญ่ให้แต่แต่ปากบอกกับท่านก็แล้วกันตอนนี้ ท่านจะจัดการนางสถานใด เรื่องนี้ต้องถามความเห็นแต่ใส่ปัก จบคำเดินเข้าหาแต้ใส่ปักตบบาเบาแล้วกล่าวแต่ใส่ปักในเมื่อนางไม่ได้ตายท่านเศร้าเสียใจไปใหญ่ แต่ใส่ปักทรงกายขึ้นช้าๆใช่แล้วในเมื่อมารดาไม่ตายเสียใจไปใหญ่กันจึงปาดน้ำตาแล้วถาม นางไม่มีที่ใดผิดปกติ วางใจผลสามชั่วยามไม่ต้องใช้ยาขจัดพิษนางก็จะได้สติมาเอง ดีที่พี่ท่านลงมือไม่เช่นนั้นผลจะต้องเลวร้ายเป็นอย่างยิ่ง เรื่องเพียงเล็กน้อยยายต้องติดใจจำแปะไปเสด็จองค์กล่าวขึ้นบ้าง แต่ใส่ปักคนอมโลกหน้าเรื่องนี้เป็นผู้ใด ท่านคือศิษย์ของตักหมอมีนามนักศึกษาเสื้อเหลืองสอดคำทันทีเรียกข้าพเจ้าเป็นแป๊ะตักแขะอาคารุกะร้อยพิษก็แล้วกันแปะไปเสด็จองค์โพงด้วยความตื่นเต้น เป็นไรท่านคือศิษย์ของปีศาจพิษตัวนั้นมีหน้าเล่าใบหน้าจึงเหลืองซีดมีรังสีของพิษครอบคลุมทั้งตัวตอนแรกพวกเรายังเข้าใจว่าท่านเป็นตัวประหลาดใดเสียอีก หรือแปท่านเล่า หายสาบสูญ สาบสูญเช่นกันหายไปตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีก่อนนั้นใช่สาบสูญไปเมื่อยี่สิบปีก่อนข้าพเจ้ากำลังรู้สึกประหลาดใจ สุดยอดฝีมือบูริมทั้งแปดคนในยุคนั้นนอกจากท่านอีกเจ็ดคนต่างทยอยหายสาบสูญข้าพเจ้ากำลังสงสัยว่าเรื่องนี้อาจเกี่ยวข้องกับท่าน ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เสียทีเป็นผู้ใช้พิษจริงๆ ในสมองมีแต่พิษทั้งสิ้นกระทั่งความคิดก็มีพิษหลายจนน่ากลัวหัวเราะฮ่าฮ่าอีกราแปะตักแขะพลอยหัวเราะบ้างชั่วครู่จึงถาม ท่านไฉนไม่ได้หายสาบสูญ เรื่องนี้อาจบางทีเป็นโชคของเราสองปีก่อนจะเกิดเรื่องราวเราไปสำรวมอยู่ที่นอกกำแพงใหญ่ อาจบางทีเยี่ยงนั้นจึงได้เป็นชนวนให้เราหลอดพ้นจากมหันตภัยมาได้จนกระทั่งมีข่าวเล่าลือว่าสุดยอดฝีมือบูริมยุคนั้นหายสาบสูญสิ้น เราจึงกลับจากนอกกำแพงใหญ่มาในตรงวนอีกราเพราะรู้สึกเป็นเรื่องพิสดารจนไม่อาจยังคำนวณ ใช่ประหลาดพิกลจนผู้คนยากจะเชื่อถือจริงๆซื้อแปะข้าพเจ้าเป็นราชันแห่งพิษในยุคนั้น หากมีคนสามารถฆ่าท่านหรือฆ่าตัวไปออกจะเป็นเรื่องที่ยากเชื่อถือได้ เรื่องที่ไม่อาจเป็นไปได้กับพานเกิดขึ้นแล้วจริงๆหยุดเล็กน้อยแล้วแปะไปเสียนองค์จึงกล่าว มารดาของแต้ไซปัก อาจจะทราบความในของเรื่องราวบ้างก็ได้ นางทราบกระไร ประการนี้ช่วยให้นางได้สติมาแล้วจึงจะยืนยันได้ตอนนี้พวกเราสมควรให้นางมีสติมา ท่านสามารถรักษาโรควิกลจริตของนาง ไม่มีความมั่นใจเนื่องเพราะฝีมือนางสูงเกินไปคิดจะใช้พลังความร้อนบริสุทธิ์ในตัวเผาสมองของนางก่อนค่อยรวมกำลังทะลวงจุดชีพจรและประสาทของนาง น่ากลัวไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายดายแต่เสปักรีบอาสา อย่างนั้นรวมพลังภายในข้าพเจ้าอีกคน น่ากลัวไม่เป็นปัญหา